สวัสดีครับเขา ต้อนรับเข้าสู่ช่องทันจังนาโมปากแปรนะครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดี โอ้ว่าจะไปซื้อหมูปิ้งกินหน่อย เช้านี้ แต่ผมจะไปถามลุงเตี้ย ว่า เสาร์อาทิตย์นี้ แมนยูกับลิเวอร์พูลเอ้ยลิเวอร์ลีกกับลิเวอร์พูลใครจะชนะ ศึกยูฟ่า
หมูปิ้งไอพี่ฮอนมา4 ไม้ เหนียว5 บาท
กินอะไรดีลุงเตี้ย
ข้าวเหนียวเท่าไหร่คะ เอาข้าวเหนียว
โอ้
เอาไอ้นี่ ครับครับครับ ข้าวเหนียว10 บาท
ไอ
ข้าวเหนียวถุงละ10 บาท
เสาร์นี้ลิเวอร์พูลกับลิเวอร์ลีก
อันนี้ถุงเท่าไหร่
ชิงกันป่ะ
นี่5 บาทเอาค่ะเอาถุงละ10 บาท
ใครว่าใครจะชนะ
ลิเวอร์พูลครับ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ฮะ
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
ห่อหมก
ลิเวอร์พูลชนะหรือ
ไม้กับ
ไง
วุ้นเส้นค่ะ ไอ้ห้า
ฮะ
หืม
ชนะหรือไง
หมูหนูอะไรถุงนึง
ชนะแล้วครับลิเวอร์พูลครับ
เราไม่เรียกลิเวอร์พูลเลย
ไอ้นี่ไง
ชนะกี่ลูกอ่ะประมาณ
ลิเวอร์พูลชนะ 3-2 ครับ
3-2
ชนะใครนี่แก
ลิเวอร์ลีก
ลิเวอร์ลีกกับลิเวอร์พูลไงเสาร์เนี้ย
เข่า
ถ้วยใหญ่ถ้วยใหญ่
ห่อเท่าไหร่เนี่ยห่อละ10 สองห่อแล้วค่ะ
แล้วซาร่าต่อสัญญาแล้ว มีความรู้สึกไง
ฮะ
ซาร่าต่อสัญญาแล้ว
ต่อสัญญาใคร
เอาลิเวอร์พูลไง
ได้เมียคน อังกฤษก็ต้องต่อสัญญาดิครับ
<laughs> รู้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
เออ
ย้ายไปอยู่ประเทศไหนมีเมียประเทศนั่นแหละนะฟุตบอลน่ะ
เออโอ้ คุณรู้เรื่องตีคุณรู้
ธรรมดา ธรรมดาค่ะ ไม่ใช่ค่ะแฟนคลับเขาเยอะแล้วเขาก็ ทำ
มันไปเตะที่ประเทศไหนนะไปชิงเนี่ย
อันนี้ใส่ข้าวเหนียว 10
สนามกลาง
สนามกลางไง
แต่ข้าวเหนียวถุงละ10นั่นแหละ
เดี๋ยวเราจะไปถามไปแอดด้วย
มาถามด้วยจะมาสัมภาษณ์ไอ้ข้าวด้วย
<laughs> เอาก็ให้ถามหน่อยเนี่ย
จะเอาออกช่องไหนบอกมา
เออ อืม ผมเอาข้าวเหนียวห่อนึง
100พอดีค่ะ52 2ค่ะข้าวเหนียวเท่าไหร่ห่อหนึ่งนะ5 บาทเหรือคะ
5 บาท5 บาทก็อิ่มแล้วหุ่นล่างๆนิดน้อยอย่างผม
เออ
อันนี้หมกหน่อไม้เหรอคะ
ไม่ค่ะไอ้วุ้นเส้นใส่หมูค่ะ
เท่าไหร่
อันนี้หน่อไม้ค่ะ20 บาทค่ะ
กินก็ปวดขา
เอาไหม
อืม
เหรอ
อยากกินหมก
วุ้นเส้นนะใส่หมู
ไม่ชอบ
อืม
ชอบหน่อไม้แต่กินไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะแล้วป้าว่าใครจะชนะป้า
ใช้แรงมาก
ฮะ
ฮะ
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลนะ
เพราะเราชอบลิเวอร์พูล
เหรอโอ้เนี่ยพูด แบบเออน่ารักหน่อยอันนั้นลิเวอร์พูลพูดมาได้ยังไง <laughs> ชอบแต่พูด
อืมชอบพูดเฉย
ลิเวอร์พูล เออ
ชอบพูดไม่จริงนะ
เราพูดไม่จริง เอาปีกไก่ตับไก่
อ่า
สงสัยจะเกินราคาหน่อยแต่ก็ในหน่อไม้อ่ะ
หน่อไม้เนี่ย
อ่ะ อ่ะ เอาข้าวเหนียวอีกห่อ5 บาท
เชียร์ลิเวอร์พูลได้ใส่เสื้อแมนยูมาดูนี่ผิดกฎหมายไหม
นะไม่ผิดหรอกเขาว่าถ้วยดีถ้วยใส่กันแบบ ให้เกียรติกันไง อืม แต่ผมก็ชอบลิเวอร์พูล ปิด แข่งวันเสาร์ด้วยเนอะเตะวันเสาร์เลยเนาะ ลุงเตี้ยว่า3-2ใช่ไหม
3-2
3-2ครั้งที่แล้วชิงกันมันอะไร3-1หรือมันลีกชนะ3-1ครั้งที่แล้วอ่ะ ที่ได้ถ้วยไปอ่ะ ซาร่ายิงได้ไหมงวดเนี้ย
ซาร่ายิง2 ลูกครับ
โอ้ยิงสองลูกเลยนะ ผมสักบาท
52
โอ้โหขาด12 บาทเดี๋ยวมาให้
ค่ะ
เดี๋ยวคุยก่อน คุยครบ8 นาทีก่อนลุงเตี้ย
หมกเนี่ย
TikTok เนี่ย
YouTube
ยูทูบ
หมกวุ้นเส้นใส่หมูกับหมกหน่อไม้
เข้าไปดูนะช่องผมอะ
ช่องอะไร
ทันจังนาโมปากแปร
เอาวุ้นเส้น
จำได้ไหมเนี่ย
ข้าวไหม
เด่นฮอตโบเป็น
แล้วก็กดพิมพ์เข้าไปดิ ก็ถ่าย ซาร่าต่อสัญญาแล้ว
เอาเนี่ยมาเอาให้แกนะแก
เออเดี๋ยวผมไปเอาเองแม่
สองทำไมชอบไปอยู่ตรงนั้นฮะ
อ่ะเดี๋ยวเอากัน40เอามาเดี๋ยวไปเอาอีก12 บาท เออ อืมอืม อืมเนื้อย่าง ถ้าลิเวอร์พูลชนะเนี่ยเลี้ยงหมูไหม
ฮะ
เลี้ยงหมูย่างไหม
ยังไม่ไหว
คนแถวนี้เขาเชียร์แต่ลิเวอร์พูลบ้างเนาะ
รถแห่เขาเตรียมแล้วเด้
เออของอะไร
รถแห่ลิเวอร์พูลอ่ะ
เหรอ
ชัยภูมิอ่ะ
มีด้วยเหรอ
มีด้วย
อ่ะจริงอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะ
ของ มันทำสีออกยัง
เหรอ
รถแห่บ้านเรานี่แหละ
เราจะทำเป็นเตรียมแห่ลิเวอร์พูลเลย
จังหวัดไหนไม่รู้นะ
เอ้าไหนบอกชัยภูมิ
ชัยภูมิก็จะทำ
เหรอ
ปีกายนี่ของจังหวัดไหนทำไม่รู้นะเป็นรถแห่ของลิเวอร์พูล
พี่กายรู้สึกว่าจะ อะไรโคราช
เฮ้ย ห้าเยอะ
ทำไมมันลอกไหม
ต้มกินเนี่ยนะ
นั่น ต้มหมาเลยนะโอ้วิ่ง วิ่งตามเจ้าของ โอ้ อืม
มันจะล่ำกันยิง
มันติดสัตว์ไงมันติด
เฮ้ย เนี่ยนักเลงใหญ่อ่ะ
<laughs> เรื่องใหญ่ สรุปเนาะเอาลิเวอร์พูลกันเนาะ3-2นะ
3-2
เออ กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ 80% แล้วเนาะ
เออเออ โอเคเดี๋ยวตังค์ออกมาให้12 บาทเนาะ
เอายังเอาเข้าไปยัง
เอาไปแล้ว12 บาทใช่ไหม
แมนยู
2 บาท
เออเออ จะมาแมนอยู่ คลิปนี้ก็เพียงไว้แค่นี้แล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ถามความรู้สึกลุงเตี้ยลิเวอร์พูล ทีมโปรด ทีมโปรดผมด้วยเนี่ย สวัสดีครับ